คลิปวิดีโอที่ท่านจะดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัยของช่องตระกูลกอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับผม
อ่ะสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภูสุคน มื้อนี้ก็เลิกงานก็พี่น้องเลิกงานยามมื้อแลงมื้อนี้มาหยัง กะมาคอกล้วยของอ่ะพี่สุวรรณกล้วยงามนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกล้วยงามๆราคาดีๆเช่นเคยครับกะเป็นสายพัฒนาเรียบร้อยเลยพี่น้องเด้อคอกนี้ ผู้ใดได้ไปรับรองบ่ผิดหวังครับสำหรับคอกของพี่สุวรรณกล้วยงาม อ่ามีอัตลักษณ์ชัดเจนมีใบเกิดเอียงพร้อมครบพร้อมพี่น้องทุกอย่างครบพร้อมพร้อมที่จะ ไอ้พ่อแม่พี่น้องไปพัฒนาต่อได้เลยครับสำหรับกล้วยคอกนี้เนาะด้านหลังผมพี่น้องนะครับนะด้านหลังผมนะครับ มันนี้ก็สิมาเปิดอยู่ประมาณสามตัวเด้อพี่น้องสามตัวอ่าสิเป็นแบบใดแน่สิเป็นกล้วยแม่ใหญ่ แม่สาวแม่น้อยเป็นแบบใดสิเป็นลูกตัวใดเป็นเรากอมาจังใดไปเบิ่งน้ำกันผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับฝากช่องตระกูลกอพอเพียงและช่องอีกช่องหนึงของช่องตระกูลกอพอเพียงเทียดขึ้นมาอีกเด้อพี่น้องเด้อเป็นช่องวิถีคนวิถีควายนะครับผู้ใดเข้าไปเบิ่งกับ subscribe ให้แน่อ่าสำหรับอีกช่องหนึงนะครับเฮ็ดถิ่มไว้สองช่อง ค่ะพี่น้องบ่เห็นคลิปช่องนี้ก็ได้ไปเห็นคลิปอีกช่องหนึงเด้อพี่น้องเด้ออ่าเป็นการเผยแผ่ข้อมูลข่าวสารในการอ่าสื่อสารราคาควายการนำเสนอควายสายพัฒนาต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง วันนี้เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามก็ คือเก่าแล้วพี่น้องสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงโดยการอ่าซื้อมากระดิ่งซอยช่องตระกูลกอพอเพียงแน่ก็ผู้ใดมักก็ลองเบิ่งนะครับคลิปอ่าวิดีโออ่าทิมท้ายนะพี่น้องถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเป็นมากระดิ่งแบบใดมาคลิปแบบใดก็อยู่ถ่ายคลิปเลยพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันโอเคครับผม อ่าพี่น้องมาหอดมาถึงแล้ววู้ยพี่น้องมึงตัวนี้ นะครับ เบิ่งตัวนี้ครับกล้วยตัวนี้ไหมพี่น้อง อ่าสวัสดีครับพี่สุวรรณครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้พี่น้องมื้อนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องจักตัวเฮ้อพี่สุวรรณครับ
สามครับ
สามโอ้ สามตัวสวยๆเลยเนาะ ตัวนี้มีชื่อมีเสียงมาครับผม
อ่าแม่เพชรสุวรรณครับ
แม่เพชรสุวรรณเนาะ
ครับ
แม่เพชรสุวรรณเพิ่นน่ะความสูงหลายปานใดครับ ตอนนี้
ร้อยสามแปดสามเก้านี่แหละครับ
ร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้อง เป็นกล้วยแม่สาวบ่ครับ
แม่สาวครับ
อืมแม่สาว
ไม่ผสม
สถานะเพิ่นตอนนี้เด้ครับ เป็นยังไง
อ่าผสมได้ สี่หามือนี่แหละครับ
ผสมได้สี่หามือเนาะ
ผสมจริงครับ
ผสมจริงกับตัวใดครับผม
ผสมจริงครับเจ้าเข่งครับ
เจ้าเข่งเนาะ
ครับ
เจ้าเข่งกล้วยงามมาเมืองอุดร
ครับมีคลิปให้พร้อม
โอ้มีคลิปให้เบิ้งพ่อพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาลงรูปไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
ครับไปผสมเองเลย
เพิ่นได้ผสมเองกับมือเลยครับพี่น้อง
ครับไปผสมเอง
มีใบมีเอกสารครบนะครับ สำหรับกล้วยแม่นี่อายุเพิ่นประมาณจักปีครับพี่
ก็สองปีกว่าจะเข้าสามปีนี่แหละครับ
สี่สามปีเนาะพี่น้องนะครับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยงอีกเดือนนึงก็ได้ร้อยสี่สิบแล้วล่ะครับ
อืม หัวแต่ผสมได้หาหกมือนี่เนาะประมาณนี้ผู้อ่องข้อเพิ่นบอกไงเลยพี่น้องเพิ่นนะอัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับพี่น้อง
ครับ เจ้าเข่งมันร้อยเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบสามหรือ
ครับประมาณนั้นพอพันเจ้าเข่งร้อยเจ็ดสิบสามเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นรูปให้พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งตัวเพิ่นก่อน ตัวนี้ลำโตดีเลยครับโอ้ หุ่นไหม ผมว่ามันคุ้ย
สวยครับรับประกันสวย
สวยเลยพี่น้องครับตาแต้มนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ เอิกบกพร้าวบกไง หัวโหนกหมอท้องนะครับก้มหนะ
งาฟันรถไฟ
ก้มหนาลงจังหน่อยนะครับเบิ่งเบิ่งเขาเพิ่นดูป่ะนี่ โอ้เขาสวยเขาขั้นซ่อนงามๆเลยพี่น้องป่ะนะ
ครับ
กระดานเขาใหญ่
หัวนก
นะครับเบิ่ง
ขวนดีดีนี่ขวนสองทางนี่
ครับขวัญสองทางงามๆตาแม่งกระเบี้ยบกไง
ครับ
ปากคาบแก้วบกไงพี่น้องพุ่นนะ
ธิดาทัดดอกไม้
โอ้พี่น้องพุ่นนะเอิกบกพร้าวนะครับพี่น้อง อ่องข้อเส้นบกไงเลยครับพุ่นนะลงมาขาแข็งไงดี พี่น้องนะครับโอ้ยพี่น้อง
ที่ดีครับมันมันมันจูงง่ายเด้อ
กล้วยต้นนี้ฮู้ฮู้พี่น้องฮู้ฮู้ท่านเพิ่นว่า
จูงง่ายง่าย
ครับ แม่เพชรสุวรรณเนาะซื้อเพิ่น
ครับ
โอ้พี่น้องพุ่นนะครับลำตัว
ยางเบิ่งบ่
กล้วยได้กินหัวหารบ่ครับนี่
บ่ครับกินหัวอาหารบ่เป็นบ่ได้ให้กินหัวอาหาร
บ่เนาะ โอ้ กล้วยกินหัวหารบ่เป็นมาท่านพี่เพิ่นว่านะครับ
กินแตะฟาง
เดี๋ยวผมเบิ่งพม่าทางขางก่อนพี่น้องเบิ่งทางขาง นะครับมีนะครับมีเหรียญบาทเหรียญสิบเหรียญหาเหรียญสิบด้วยพี่น้องอยู่ข้างแก้มเพิ่นเขาเอิ้นนะครับจุดเหรียญหาเหรียญสิบเพิ่น มีแก้มจ้ำในจโหนกพุ่นนะพี่น้องอยู่ใต้ตา
ธิดาทัดดอกไม้ใส่สองทาง
ครับขวัญทัดดอกไม้ก็มีพี่น้องนะครับงามๆเลยหัวโหนกดีขนาด อู้พี่น้อง ผมมาบ่ค่อยพลาดนะครับมันผสมจริงเนาะแม่นบ่ครับ อืมคุณนะลำโตยาวครับยาว
จริงนะครับเด้อเบิ่งตัวจริงเอาเด้อมันยาวครับ
ยาวปานรถไฟพี่น้องหางลามๆเลยเดี๋ยวจูงวนนะครับคุณนะพี่น้อง ครับจูงไปเลยจูงพุ่นละอ้อมมาพุ่นเออให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งตูด มันย้อนเสียงจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อครับ ดากเปิดดีขนาดพี่น้องนะครับดากกว้างๆเปิดดี อ่ะจูงวนพุ่นจังน้อยครับ
ร่อนเดือนสนามได้
ครับ จับนิ่งๆเลยพี่น้องยืนปานนั้นคุ้ยเคยประเข้าสายประกวดนะพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นคุ้ยบ้านๆเด้พี่น้องนี่ครับขาหน้าขาหลังนะครับ
เขาพัฒนามาแล้วล่ะ
นี่ครับ เบิ่งเงาหางเพิ่นครับพุ่นนะพวกใหญ่เลยพี่น้อง ฝ่ามือผมเลยล่ะพุ่นนะบันท้ายเพิ่นพี่น้อง โอ้สวยๆเลยจิ้มน้อยๆนะครับเบิ่งนมมันสิพาเบิ่งนมพี่น้อง นมกล้วยสาวเด้อนะครับบ่เคยมีตังเต่าเด้อพี่น้องนะครับกล้วยสาวสวยๆเลย หางพุ่นนะเลยเขาลงมานะครับนี่ครับ นะครับ สวยๆเลยดากเพื่อนนะครับ ดากม่นใหญ่ ถ่ายมะนาวตัดนะครับ ความสูงนี่เทียหนึ่งร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้า กะว่าชัดเจนกับประกันกันร้อยสามแปดเลยเนาะแม่นบ่ ประกันกันร้อยสามสิบแปดเลยพี่น้องสำหรับตัวนี้เด้อพี่น้อง
อาจจะได้หลายกว่านั้นก็ไม่รู้
อาจจะได้หลายกว่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งใบเพิ่นใบผสมพี่น้อง ใบผสม ใบผสมอยู่คุณนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะนี่ใบผสมมันพี่น้องนะครับ เจ้าเข่งนะพี่น้องเด้อนี่ครับ เบอร์โทรทุกอย่างอยู่นี่ของฟาร์มเพิ่นโทรไปถามมันก็ได้ครับประวัติของควายแม่นี่ว่าได้ไปเซิงอีหลีบ่เดี๋ยวสิว่าเฮา บ่ได้ไปเซิงอันนั้นอันนี้เนาะนี่ครับ การเซิง ข้อมูลต่างๆนะครับวันผสมวันที่สิบเจ็ดนะครับทับสิบสองหกหาเด้อพี่น้องนะครับ นะพี่น้องนะครับ นี่ครับข้อมูลของเพิ่นของเสียนบเด้อพี่น้องเด้อเสียนบอยู่หน้าคาเอ่ออยู่จังหวัดหนองวัวซ้อเนาะ อยู่หนองวัวซ้ออำเภอหนองวัวซ้อนะครับกล้วยตัวนี้ อ่า อู้พุ่นนะลำตัวไหม ตัวนี้พี่สุวรรณจะแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องไปต่อยอดในราคาใดครับผม
หนึ่งแสนก็ห้าพันครับ
อ้าวพี่น้อง <laughs> ราคามันก็บ่ฟังเนี่ยละครับ
สูงก็สูงนะครับ
หนึ่งแสนห้าพันบาท ตัวร่องเลยบ่นี่
ต่อต่อได้อยู่ครับ
ต่อได้อยู่เด้อพี่น้องอ่าหนึ่งแสนห้าพันบาทเลยพี่น้องนะครับสูงร้อยสามสิบเก้านะครับสามแปดสามสิบเก้าประกันร้อยสามสิบแปดแล้วพี่น้อง วัดกันกันได้ร้อยสามสิบเก้าผลประกันกันร้อยสามสิบแปด
นี่อีกเดือนสองเดือนก็ร้อยสี่สิบครับ
ครับมันกล้วยมันเกรดเอแล้วพี่น้องนะครับนะครับสำหรับตัวนี้ผมนะขาแข็งบักไงเลยนี่ครับ มาเบิ่งตัวจริงเลยเนาะ พิกัดเฮาอยู่ที่บ้าน กุดฮู้ ตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู
อยากให้ไปเบิ่งตัวจริงล่ะ
ครับขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
แปดศูนย์ห้าหนึ่งครับ
แปดศูนย์ห้าหนึ่ง อ่าคุณพี่สุวรรณฟาร์มนะครับเด้อผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงให้มันจะใจเจ้าของเนาะ
ครับ
บ่ต้องมีขอตีขอหยังเบิ่งมันในวิดีโอแล้วมันอยากมาเบิ่งตัวจริงกับขี่พากันขี่รถมาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
อยากให้เบิ่งตัวจริงครับ
ครับ อ่าสำหรับผมมาหันเซิงผสมจริงแบบเนี้ยส่วนมากบ่ค่อยพลาดหรอกพี่น้องเพราะว่าว่าผสมจริงมันมันกล้วยสาวเนาะ เปอร์เซ็นต์โอกาสติดเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์หรอพี่น้องโอกาสติดแปดสิบเปอร์เซ็นต์หรอพี่น้อง โอเคครับผมราคาก็หนึ่งแสนห้าพันบาท สามารถติดต่อพี่สุวรรณได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมมากก็ลองโทรมาสอบถามเบิ้ง ลูกในท้องกับผสมเจ้าเข่งไว้งามๆสายพัฒนาอีกตัวหนึ่งกำลังดังเลยพี่น้องเจ้าเข่งตอนนี้เดินสนามสนามใดมีรางวัลทุกรางวัลเลยพี่น้องทุกสนามเลย
โอ้ยเบิ่งตัวจริงเลยไงครับ
<laughs> โอเคครับผมมากกะจังมาโทรมาสอบถามไปเบิ้งตัวต่อไปครับ
กล้วยตัวนี้
อ่ามาเบิ้งตัวที่สองพี่น้องวันนี้ป้าดตัวนี้ก็บ่ธรรมดาครับพุ่นนะ ตัวนี้มีชื่อมีเสียงบ่พี่สุวรรณ
อ่
ซื้อยังครับซื้อเพื่อนน่ะ
น้องเก้ากะลัดครับ
น้องเก้ากะรัดไหมพี่น้องพุ่นนะโอ้ยความสูงเพิ่นแม่ อายุเพิ่นหลายปานใดครับตอนนี้
อ่าประมาณปีนึงพอดีแหละครับ
ปีหนึ่งพอดีเนาะในใบอืมใบผสมใบอ่ากำหนดคลอดคือปีหนึ่งพอดีครับตามใบเด้อ
เอ็ดเดือนกว่า
อู้ลำโตแม่เป็นกล้วยอ่างนึงอ่างเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ายกเลย
โอ้ยกล้วยอ่างเลยพี่น้องนี่ครับนี่คนกล้วยอ่างพี่น้อง
ขายาวนะครับเด้อ
พุ่นน่ะขาแข็งไหม หางลำลามเลย
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับผม
ลูกสาวก้าวเจริญครับ
ลูกสาวเก่าเจริญมีพี่น้องลูกสาวเก่าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ใบหลอดเอกสารครบเด้อตัวนี้ครับเดี๋ยวผมใส่เบิ้งอีกเทีนึงโอ้ผมก้มหน้าเขาลงจังหน่อยเนี่ยครับ
มันไม่อยากก้มควยหัวสูง
โอ้ค่อยแบบว่ามันหัวตะสวนเข้าแบบบ่ท่านโดนเนาะมันเลยอยากกันอยู่พุทธตาแม่งกระเบียบอกไงเลยพี่น้อง
ขวัญดีครับตัวน่ะ
ขวัญบ่นะขวัญสองทาง
ขวัญ
หัวโหนกบ่อท้องขวัญทักดอกไม้เขาเปิดนะครับ
เออขวัญ หาบแอก
โค่นเขาค่อยไง
เอิ้นขวัญยังสองทาง
ครับขวัญหาบแอกขวัญหาบเงินหาบทอง
เออตัวขวัญมีแต่ขวัญตัวน่ะขวัญ
โอ้ขาแม่บางไงเล็กเล็บจิกดีขนาดพี่น้องนะครับพุ่นนะขาแข็งเพิ่นครับ โอ้สวยๆเลยปากกับปากบางไงพี่น้องนะครับเบิ่งล้อมคางบัดนี้ เขาข้อดีครับข้อตัวนี้พุ่นนะ ข้อนี่แหละคนข้อปลาเข็งพี่น้องนะครับ ขวัญดีครับขวัญเบิ้งท้ายท้ายกับโอ้มะนาวตัดสวยๆเลย
หัวเบาดีดี
นี่ครับ พี่น้องขาแข็งง่ายดีครับ ความสูงมันตอนนี้เท่าไหร่ก็ครับ
ประมาณร้อยยี่สิบ แปดยี่สิบเก้านี่แหละ
ประมาณร้อยยี่สิบแปดเนาะ
ครับประมาณร้อยยี่สิบแปด
พี่น้องกล้วยปีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วเด้อพี่น้องอนาคตนี่บ่ต้องห่วงเด้อครับสำหรับกล้วยตัวนี้ครับ อนาคตผมว่ามีร้อยสี่สิบบ่ขาดครับอนาคตเทียเพิ่นที่ฮอดผสมมีลูกมีเต้าเนาะ นี่ครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นพุ่นละ
นี่ครับ โอ้ถ่ายสวยๆเลยพี่น้องนี่ครับ เขาข้อดีขนาดข้อปลาเค็งครับพี่น้อง
ร้อยสี่สิบสี่บ่ขาดร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้าดอกกล้วยน่ะ
<coughs> ครับ สวยๆเลยตัวนี้ครับตัวนี้ เบิ่งไทยเบิ่งไทยอีกเท่ยนึงพี่น้อง กล้วยสาวลูกเก่าเจริญนะครับ อายุ หนึ่งปีพอดีความสูงร้อยยี่สิบแปดบวกอยู่แล้วพี่น้องนะครับ สวยๆเขาข้องามๆเลยตัวนี้พี่สุวรรณจะแบ่งพ่อแม่พี่น้องราคาได้ครับ
เปิดเก้าสิบห้าครับ
อ้าวพี่น้องเก้าหมื่นหาได้พี่น้องเด้อสำหรับลูกเก่าเจริญตัวนี้อายุหนึ่งปีสูงร้อยยี่สิบแปดบวกนะครับตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเบิ่งใบนะผม ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
แปดศูนย์ห้าหนึ่ง
แปดศูนย์ห้าหนึ่งของพี่สุวรรณกล้วยงามสุวรรณฟาร์มนะครับบ้านกุดฮู้พิกัดอยากมาเบิ่งตัวจริงกันมาได้ตำบลหน้าด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวไปเบิ่งใบนะผมอีกเช่นนึงครับผม อ่ากล้วยหางลามเด้อพี่ละวานะพี่น้องครับหางลามลามเลยพี่น้องพุ่นนะหางเพิ่นนะครับเดี๋ยวเบิ่งใบครับนะครับใบเกิดเพิ่นนี่ครับ เก้าเจริญนะครับ จากบิ๊กไอฟาร์มควายไทยเด้อพี่น้องเด้อพอเพิ่นนะครับนี่แหละพอในท้องพอเพิ่นเกิดมา นี่ครับตัวเพิ่นนี่ครับหน้าตา เดี๋ยวเบิ้งเอกสารเพิ่นนิดนึงพี่น้องนะครับ อยู่บ้านใด ผสมมือใดกำหนดคลอดมือใดมีครบเด้อครับนี่ครับครบเอกสารครบเลยนี่ครับมีตาประทับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับการผสมของหมอเพิ่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ ชัดเจนครับ ใบเกิดเพิ่นชัดเจนมากเลยตัวนี้ ผู้ใดอยากได้ไปต่อเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะในอนาคตก็สามารถ
บ่ผิดหวังดอก
บ่ผิดหวังนะเพิ่นว่าพี่น้องสามารถเอาไปต่อยอดได้เลยครับสำหรับกล้วยแม่นี่ครับ
เด้อเบิ่งตัวจริงเด้อ
ไปเดินสายก็ได้เด้อเดินสายประกวดก็ได้ครับสำหรับกล้วยแม่นี่
สายประกวดก็ได้
บ่ขาดครับบ่ขาด เบิ่งแล้ว เปิดในราคา เก้าสิบห้าคะแนนเนาะ อ่าผู้ใดสนใจก็โทรลองโทรมาสอบถามต่อได้บ่นี่
ต่อได้อยู่ครับ
อ่าต่อก็ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่คำใดคำนั้นดอกของพี่สุวรรณนะครับมักแบบใดก็มาเบิ่งกันเอามาคุยกันเอาโอเคครับผมไปเบิ่งตัวต่อไปครับอ่ามาเบิ่งตัวที่สามพี่น้องนะครับ อ้าวตัวนี้ก็ปู้ยหน้าตาพี่น้องหวานขนาดพุ่นนะ ตาแต้มแก้มจ้ำเขาเปิดดีขนาด ตัวนี้มีชื่อมีเสียงบ่พี่สุวรรณ น้องออมสิน น้องออมสินเพิ่นเป็นเราก่อมาจากไหนครับบอกสู่ฟังหน่อย
ลูกสาวเก้าเจริญครับ
เป็นลูกสาวเก่าเจริญ
ครับ
ในอายุเพิ่นหลายปานใดครับตอนนี้
หกเดือนเหรอ
หกเดือนที่เขาเจ็ดเดือนนี่บ่ประมาณตามใบ
ครับ
ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าเบิ่งในใบเพิ่นคร่าวๆแล้วครับ หกเดือนกว่าที่เขาเจ็ดเดือนแล้วครับ ตอนนี้ นะ ตัวนี้ก็ เป็นลูกเก่าเจริญเนาะ
ครับแม่ประสูงนะครับเด้อเนี่ย
อืมแม่เพิ่นก็เป็นแม่อ่าบ้านๆเนาะ
ครับแม่ร้อยสามสิบแปด
แม่ร้อยสามสิบแปดครับลูกเพิ่นก็ออกมาได้ประมาณนี้เลยพี่น้องก็พัฒนามาแล้วล่ะพี่น้องนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ถือว่าขี้ร้ายครับถือว่าก็ งามอยู่กล้วยหกเจ็ดเดือนได้อัตโตประมาณนี้พี่น้องนะครับ ลำโตดีเลยนะครับพี่น้องเพิ่นนะขาแข็งดีครับ
ตาสวย
หน้าตาก็สวยครับ นี่ครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับตาแต้มแก้มจ้ำ
เออหน้าตาเบิ่งเขารถ
นี่ครับแก้มจ้ำครับ
ตาสวย
ปากหนาหวานนะครับนะครับขนสองทางมีพี่น้อง
หวาน คอตันบักไง
เนี่ย พุ่นนะเอิกบกพร้าวกับบักแง่พี่น้องเบิ่งเล็บ เล็บกับม้วนงามพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ
เรามังคอคนนะครับ
อ่าข้อกับเขาข้อดีครับข้อในตัวนี้ครับตัวบกคอข้อไปเหียงข้อก็ใหญ่ดีพี่น้องนะครับ
ไง ขอไงครับ
อ่า ความสูงเพิ่นอยู่หลายปานใดเหรอคร่าวๆร้อยสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ
ร้อยสิบแปดร้อยสิบเจ็ด ครับร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดเป็น
ประมาณนี้ละ ร้อยสิบเจ็ดสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับกล้วยตัวนี้นะครับ พี่น้อง
เบิ่งตัวจริงเอา
มาเบิ่งตัวจริงเอามากกับมาเบิ่งเอาเบิ่งท้ายเพิ่นมันนี่พี่น้อง ลูกสาวเก่าเจริญอีกตัวหนึ่งพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้กับเบิ้งตัวนี้แล้ววันนี้มาเบิ้งตัวน้อยอีกตัวหนึงครับพี่น้อง นะครับ โอ้หางดีเลยพี่น้องหางสวยเลย
หางเป็นผู้สวย
หางเป็นผู้สวยนะครับขา ขอขาเง่าพี่น้องเป็นตะเงี้ยเป็นหนาอยู่ห้วยเป็นตะเง่าอยู่ครับนะครับ เป็นตะสูงอยู่ หลังตรงดีพี่น้องนะครับ
ตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
อ่า ตัวนี้พี่สุวรรณจะแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องในราคาใดครับผม
เปิดที่สิบห้าครับ
อ้าวตัวนี้ยังพอฟังพี่น้องบ่นี่ ราคาบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อสี่สิบห้า เนี่ยสวยๆลูกเก่าเจริญนะครับมีใบมีเอกสารครบเด้อใบหลอดเพิ่นญี่ปุ่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งอีกเทีนึง นะครับความสูงอยู่ประมาณร้อยสิบแปดนี่แหละพี่น้องนะครับหน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำหน้าหวานเลยนี่ครับ ของพี่สุวรรณนะครับ สวยๆนี่ครับ มาเบิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอาพิกัดก็อยู่บ้านกุดฮู้เนาะ
ครับ
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็มาเบิ่งตัวจริงเอามักแบบใดมันจังสิบ่ได้ว่ากันว่าบ่ได้เห็นตัวจริงจังซั่นจังซี่มาเบิ่งตัวจริงแล้ว
เบิ้งตัวจริงเลยครับ
แม่นมักแล้วก็เอากันไปเลยเนาะ
ครับ
ครับก็ต่อรองได้อยู่
ครับ
ก็ก็บ่หลายเด้อพี่น้องก็ต่อรองได้อยู่ครับสำหรับควายตัวนี้ก็เลย
ข่อยน้อยต่อมาได้หลายเด้อข่อยน้อยเด้อ
ควายน้อยมันก็มาราคา แข็งเลยเด้อพี่น้องเด้อก็อาจสิไปบ่ได้หลายเด้อมักก็เอาไปแบ่งกันไป
ราคาพานบ่หลายข่อยน้อย
อ่า ครับผมเดี๋ยวผมให้เบิ่งใบเอกสารเพิ่น อ่ะนี่ครับเอกสารเพิ่นนะครับใบเกิดเพิ่นเด้อพี่น้องสำหรับตัวน้อยนี่ครับ นะลูกสาวเก้าเจริญบิ๊กไอฟาร์มเหมือนเดิมครับนี่ครับ อ่าเบิ่งทางหลังเพิ่นแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ซื้อ กล้วยซื้อแม่กล้วยซื้อเจ้าของกล้วยซื้อ วันผสมอย่างต่างๆครบครับนี่หลอดเพิ่น เอกสารครบด้วยครับเนี่ยเพิ่นกำหนดคลอดเมษาเด้อพี่น้องก็สิเข้าเจ็ดเดือนหกเดือนกว่าสิเข้าเจ็ดเดือนนะพี่น้องนะครับตัวนี้สวยๆราคาสี่หมื่นห้าพันบาทขอเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
แปดศูนย์ห้าหนึ่งครับ
แปดศูนย์ห้าหนึ่งพี่สุวรรณกล้วยงามสุวรรณฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ
สวนดี
พี่กัดกับบ้านกุดฮู้อำเภอ อ่าสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูตำบลนาดาน ผู้ใดมักก็มาเบิ่งตัวจริงได้หรือเห็นในคลิปแล้วมักแล้วก็ต่อรองพร้อมส่งเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เลยพี่น้องนะครับทั้งสามตัวนี่แหละมักตัวใดก็เลือกเอาพี่น้อง ช่องตระกูลกอพอเพียงกับเหมือนนี้มาเป็นสื่อกลางในการนำเสนอราคาควาย สายพัฒนาเรียบร้อยแล้ว ให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณารับฟังรับชม มักแบบใดก็ลองหาแบบที่เจ้าของมักแล้วพี่น้องหันบ่มักแม่นจับใส่มือปานใดก็บ่เอาได้น้องพี่น้องแม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็พามาเบิ่งของงามๆราคาก็พ่อฟังพี่น้องก็บ่ถือว่าแห้งบ่ถือว่าถูกก็กลางๆผู้ใดอยากไปไว้พัฒนาต่อยอดก็ลองโทรมาสอบถามพี่สุวรรณเบิ่งโอเคครับผมมื้อนี้ขออนุญาต จบคลิปไปเพียงเท่านี้ ช่องตระกูลกอพอเพียงกะอย่าลืมนะครับมีสองช่องเด้อช่องหนึ่งกับช่องวิธีคนวิธีควายก็ไปกด subscribe กดติดตามให้แน่ก็นำเสนอนี่แหละครับข้อมูลของควายทั้งอ่าสองสองช่องนี่แหละครับทั้งสองคลิปนี่แหละ ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้ชมทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่สิ่งใดเว้าไปผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม ครับสำหรับช่องตระกูลกอพอเพียงนะครับ เราก็มีผลิตภัณฑ์ อ่าเป็นกระดิ่งกระดิ่งไม้ประดู่นะครับ และก็ไม้เนื้อแข็งนะครับ อ่าทางช่องก็ทำขึ้นมา ถ้าใคร อยากสนับสนุนทางช่องตระกูลกอพอเพียงก็ สามารถ สั่งได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้นะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับครอบครัวตะกอนะครับ ก็ถ้าแบบนี้นะครับ กระดิ่งไม้ประดู่นะครับ อ่าพร้อมสายเชือกแบบนี้นะครับ ชุดหนึ่งร้อยหกสิบบาทพร้อมส่งนะครับอ่าก็จะประมาณนี้ครับ เสียงก็จะ นะครับ เสียงก็ประมาณนี้เลยครับ อ่าชุดนี้ร้อยหกสิบบาทพร้อมส่งนะครับอ่าแล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นสายนะครับ สายนะครับสาย สายอ่าสายกระดิ่งนี่นะครับ แต่เราทำขึ้นให้มันสวยนะครับ อ่าถ้ามีแต่สายนะครับ ชุดนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท อ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ สายนี้ อ่ายังไม่รวมค่าส่งนะครับหนึ่งร้อยบาท อ่าแต่ถ้าเป็นกระดิ่งพร้อมสาย ยกตัวอย่าง เหมือนแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับเพราะๆเลยครับ เสียงเพราะเลย ตัวนี้จะชุดหนึ่งอ่าพร้อมกระดิ่งพร้อมสายนะครับ ชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง อ่าใครสนใจหรืออยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียง ก็สามารถสั่งได้นะครับ อ่าตามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้า นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆ จากช่องตระกูลกอพอเพียงสำหรับคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับอ่าสนับสนุนทางช่องเพื่อจะเป็น แรงบันดาลใจในการทำช่องต่อไปนะครับ โอเคครับผม